เอาสอบเอาเอาเปิดเปิดสอบนี้ก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทักไปทีแล้วกันนะ
อ่ะตัดได้เลย ขาสั้น ขาสั้นผู้ชายนะคะ เอ่อได้ประมาณร้อยตัวประมาณนี้นะคะขาสั้นชายเบอร์หนึ่ง นะคะ สี่สิบห้ากิโลค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ หกพันหกร้อย บาทนะคะ กูใส่ป้ายเอาไว้ให้นะสำหรับลูกค้าที่จะมาดูย้อนหลังเนาะ ป้ายสิงโตเล็กนะคะ ป้ายสิงโตเล็กใครรับสอบนี้พิมพ์รับได้เลยค่ะ ใครรับสอบนี้พิมพ์รับได้เลยมีแค่สองสอบนะ โปรโมชั่นกระสอบรีวิวรีดฟรีค่ะ โปรโมชั่นกระสอบรีวิวรีดฟรี อ่ะ พิมพ์ราคาไว้ให้เรียบร้อยจ้ะ สิงโตเหมือนกันพี่ทุกอย่างเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาจะทำเป็นแบบเหมือนกระดาษเล็กกับกระดาษใหญ่อะ นานๆมาเหมือนกันค่ะพี่นานๆถึงจะมีมา นี่เก็บไว้สองตู้ค่ะได้สองลูก <laughs> นะนานมากค่ะกว่าจะกว่าจะมาสักสักรอบหนึ่ง นานมากๆเลย <coughs> โปรโมชั่นสอบรีวิวรีดฟรีนะ กระสอบสองใบมารอเลย เดี๋ยวพี่ตัดให้สองสองสองลูกเลย มันมีแค่นี้ละ เบอร์หนึ่งมีแค่นี้ละ ใครรอใครรอใครรอ ใครรอรายการนี้ หมดแล้วก็ไม่มีแล้วนะคะขาสั้นผู้ชายมีแค่นี้กระสอบสี่ห้ากิโลมีแค่นี้ หมดแล้วไม่มีแล้ว <coughs> โอ้โห หยิบมาปุ๊บรีวายเลยจ้ะ <laughs> หยิบมาปุ๊บรีวายเลย งานเดิมนะพี่ดูไปขานะงานเดิมนะคะงานเดิมพี่ดูไปขาได้เลยงานเดิม อ้าวหยิบมาปุ๊บรีอีกแล้วโอ้ย งานเดิมๆเลยจ้ะ เนี่ยดูนะไซส์สวยทรงสวยเหมือนเดิมเห็นไหมนะคะฮิปฮอปแนว street มาแล้วจ้ะโปโล Ralph Lauren ค่ะ โอ้มีแค่สองลูกนะ โปรกระสอบรีวิวรีดฟรีนะคะใครรับสอบนี้แจ้งมาเลย ใครรับสอบนี้แจ้งมาเลย รายการนี้จะอยู่โกดังนี้หมดเลยค่ะมีแค่นี้นะคะมีแค่นี้ ที่อีกโกดังหนึ่งไม่มีค่ะ เพราะว่างานตัวไหนที่มันแบบว่า มีมาแค่ลูกเดียวลูกเดียวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเก็บไว้ที่ที่ที่นี่นะคะ รีวายจ้า โอ้ย โปรกระสอบรีวิวที่เปิดนะคะไม่ใช่รีวิวสิเพราะว่ารีวิวไปเยอะแล้ว <laughs> อ่ะโปรกระสอบที่เปิดรีดฟรีละกันนะคะ ไม่ไม่ใช่รีวิวเนาะเพราะว่ารีวิวนี่คือรีวิวเยอะแล้วเนาะรหัสนี้เนาะ เยอะมากแล้วค่ะเยอะมากแล้ว ลูกค้าเปิดรีดก็เยอะแล้วเออ
ลูกค้าคนเล่นแล้วไม่ได้ไลฟ์ก็เยอะ
ใช่ใช่ลูกค้าที่เปิดรีดแล้วเราไม่ได้ไลฟ์ก็เยอะนะคะต้องถามน้องหม่องนะคะเพราะว่าน้องหม่องจะเป็นคนอยู่หน้างานเวลาที่ลูกค้าเปิดให้รีดนะคะเนี่ยพี่ดูงานฮิปฮอปเลย อืม นี่ เดนิมค่ะเดนิมกระบอกเล็ก กระบอกเล็กนะคะ ก็ประมาณร้อยตัวเหมือนกันค่ะเท่ากันนะคะเนี่ยแนวฮิปฮอปค่ะขาใหญ่ๆค่ะพี่ขาใหญ่ๆ พิมพ์รับได้เลยจ้ะใครรับสอบนี้พิมพ์รับได้เลยพี่อุ๋ยรับสอบนี้นะคะจัดไปจ้า แคปเลยนะแคปไว้นะคะ มีแค่สองสอบนะคะมีแค่สองสอบใครรับกระสอบที่สองนะคะ ใครรับกระสอบที่สองนะคะรอเลย หนูเปิดให้ดูแล้วรีดให้ฟรีขออย่างเดียว พี่รอนิดนึงแล้วพี่จะได้งานสวยที่แบบพี่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยไปถึงพี่ก็ ไลฟ์ขายอย่างเดียว นะคะงานรีด เอามาให้หมอง <laughs> งานรีดเอามาให้หมอง ลังเล โอ้ยเลยไวอีกแล้วเป็นไง รอนิดหนึ่งนะคะแหล่งเลอจ้ะ นั่นป้ายหนังก็สวยอ่ะ เอ้าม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 าอีกหนึ่งกระสอบนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวตัดให้ใครรับกระสอบที่สองแจ้งไว้ เนี่ยพี่จะเห็นเลยว่า ช่วงเนี้ยคือปูจัดโปรรีดฟรีให้ลูกค้าเพราะว่าเราแบบเอออยากจะช่วย support นะคะเพราะลูกค้าหลายท่านก็เข้าใจว่าค่าไฟมันแพงนะคะถามว่าที่ปูแพงไหมไม่เหลือ อ่ะพี่ปกติปูจ่ายค่าไฟที่ร้านเนี่ย ปูจ่ายค่าไฟที่ร้านเนี่ยจะอยู่ประมาณหมื่นหมื่นถึงหมื่นสองประมาณนี้นะคะ ก็คูณสองเลยจ้า แถมรีดฟรีลูกค้าอีกเดือนนี้นะคะอืมคูณสามเลยจ้านะคะ ก็ก็แค่นี้นะคะแค่วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายที่เรามีโปรรีดฟรีให้จนถึงวันที่ยี่สิบห้านะคะ เรามีโปรรีดฟรีให้แค่นั้นนะพี่นะ ใช่วันนี้ทันอยู่นะคะโปรรีดฟรี รายการอื่นก็แจ้งมาได้เลยนะคะโปรรีดฟรี แจ้งมาได้อยากได้กระสอบรายการไหนแล้วก็ให้รีดด้วยพี่แจ้งได้เลยนะคะคือขอแค่นี้นะคะพี่ขานะเดือนหน้าอาจจะไม่ได้จัดรีดฟรีแล้วค่ะพี่ขา เพราะคงคิดว่าจะให้การไฟฟ้าเอาหม้อไปเลย <laughs> ไม่ไหวอ่ะ โอ้ยรีวายอีกแล้ว รีวายอีกแล้ว เนี่ยรหัสนี้นะเปิดเยอะมาก ลูกค้าก็เปิดรีดกันเยอะนะเวลาเข้ามาเนี่ยเปิดรีดเยอะรีวายโผล่เยอะมากเลยอ่ะ งาน clearance งาน deadstock พี่ดูดิรีวายพี่ รีวายอีกแล้วอ่ะ อือป้ายหนัง กางเกงฮิปฮอปค่ะยี่ห้อนี้ฟูบู รีวายอีกแล้วหมึกแดงจ้ะ หมึกแดงป้ายแค่ ยู เอส เอ โอ้ยทำราคาได้เลยพี่ เอล สามสามด้วย ทำราคาได้เลย นะไซส์โคตรสวยเลยนะไซส์สวยมากนะเอาเอาเอารีวายอีกแล้วรีวายอีกแล้ว รีวายอีกแล้วผ้าเนื้อทรายเอลสามสิบสี่งานเดิมดูปลายขาได้เลยสุดสุด นั่นดูดูดูงานฮิปฮอปโอ้โห ขาใหญ่ๆ อืมนะไม่รีวายก็ Wrangler จ้ะไม่รีวายก็ Wrangler อ้าวฮิปฮอปมาต่อฮิปฮอปมาต่อ อุ้ย อืม Rooster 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 สกูตเตอร์พี่หมีค่ะ Rooster สกูตเตอร์พี่หมี โอ้ยสายนะคะแนว street นะคะลูกค้า เอาพี่หมองพี่ปูวางด้านล่างดีก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพี่หมองค่อยใส่กระสอบทีเดียวเนาะ Wrangler อ่ะปูวางล่างก็ได้หมองค่อยใส่กระสอบทีเดียว อุ้ยยังสวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ โอ้ย พี่ดูดิสายฮิปฮอปตอนนี้เขาฮิตกันมากเลยนะ เอช แอนด์ เอ็ม นะ กระบอกเล็กผ้ายืดนะ
ไลฟ์สดครับไลฟ์สด เปิดกระสอบก็มีพี่
โอ้ย งานดีอ่ะ ทรง Carpenter แหมโอ้ เออ Quiksilver โอ้ย แบรนด์ดีทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิ รีวายเอลยี่สิบเก้างานเดิมนะพี่ดูปลายขานะมันคืองานเดิม Fendi Gross อือหือ Wrangler ไซส์อย่างสวยอ่ะไซส์สวยมากเลยอ่ะ เล อ่ะพี่พี่พี่โก้พี่โก้ ลูกค้าจีนค่ะ นะคะมาหน้าร้านซื้อของแล้วก็ส่งกลับไปขายที่จีนค่ะ สีฟอกงานใหม่นะคะป้ายยังติดอยู่เลยค่ะป้ายยังติดอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะว่าเฮ้ยสีซีดหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะป้ายยังห้อยอยู่เลยค่ะพี่คะ นี่ลังเลอจ้ะ อุ้ย สวยงามสวยงามแป๊บนึงนะคะ ร่วง โอ้เอวอลูชั่นสอบก่อนก็มาสอบนี้ก็มี เป็นไง เนี่ยไซส์ดีมากเลยเนาะไซส์ดีมาก เอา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 หูยรีวายโคตรเข้มเลยพี่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เข้มมาก เข้มมากเข้มมาก สุดสุด แอล สามสี่ เข้มมากเลยดูสิ เข้มที่สุดอ่ะ นี่นะคะดูงานฮิปฮอปค่ะ นี่ งานฮิปฮอปต่อค่ะพี่ นี่นะ สวยอะ ดูดิ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม นี่รีดก็สวยแล้วพี่จ๋า งานรีดลูกค้ารอนะคะเดี๋ยวเราทำของให้สวยๆเลยนะ ทำของให้สวยๆเลย พี่จะได้ไปถึงก็ขายได้เลยนะไม่ต้องช้า โปรรีดฟรีถึงวันที่ยี่สิบห้านี้นะคะ <coughs> หมดแล้วก็ ไม่จัดแล้วนะพี่นะไม่ไหวแล้วค่าไฟแล้วค่ะ เดือนหน้าเดี๋ยวก็ค่อยสบายใจหน่อยค่ะเพราะว่าให้เขามาตัดหม้อที่นี่แล้ว แรงเลอร์โอ้ย อ่ะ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 ปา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 รีวาย รีวาย อ่ะรีวาย นี่นะ นี่ฮิปฮอปยังไม่จบนะฮิปฮอปยังไม่จบนะ สวยสุดๆค่ะพี่คะ มาสอบที่สองจ้ะสอบที่สองใครรับสอบที่สองแจ้งเลย นะใครรับสอบสองแจ้งเลยนะ เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้รอสักครู่ อืม สอบสองมา ขาสั้นผู้ชายเบอร์หนึ่งนะคะใครรับกระสอบที่สองพิมพ์สองมาเลยจ้ะ อ่ะอันนี้อันที่หนึ่งค่ะ อันที่หนึ่ง ของพี่อุ๋ยนะคะพี่อุ๋ยแคปเรียบร้อย พี่พี่ปูเขียนชื่อไว้ตรงป้ายละ อ่านั่นแหละ ไป สอบสองค่ะ ใครรับสอบนี้นะคะแจ้งเลย ของสวยมาก ของสวยมาก พี่หมองเดี๋ยวพี่หมองเปิดหน้าต่างให้บูทีนะ แกปิดซะแน่นมากเลยอ่ะฉันเปิดไม่ออกเลยอ่ะ เอาพอฉันจะเปิดหน้าต่างฝนมาอีกแล้ว อ่ะสามสองนะพี่นะสามสองนะ มาเลยมาเลย โปรเล่นฟรีจ้า นี่มาแล้วจ้า Wrangler Carpenter โอ้ย ใหม่ๆอย่างนั้นเลย อืม Wrangler รีวาย ไม่แพ้กันเลยอ่ะไม่แพ้กันเลยไม่แพ้กันเลย
เหลือนี่เสร็จแล้วก็เบรก
จ้า Wrangler อ่ะ เอช แอนด์ เอ็ม งานกระดุมมา พี่หมองมาวางด้านหน้าไหมอ่ะพี่ปูวางนั้นก็ได้ พี่หมองจะได้ใส่ได้ง่าย โอ้ยรีวายเอลสามสิบสี่นะคะ รีวายอ่ะสามสองใครรับแจ้งเลยแจ้งเลยโปรรีวิวรีดฟรี <laughs> เดสต็อกเดสต็อกใครรับสามสองแคปเลยแคปเลย มีคนรับยัง จัดยีนกางเกงชายรีวายไหมคะ รีวายผู้ชายไหมรีวายผู้ชายเปิดไลฟ์ไปแล้วแต่ว่าไม่ รีวายผู้ชายเปิดไลฟ์ไปแล้วจ้ะพี่กระสอบที่สองนะคะถ้าพี่สนใจป้ายนั้นที่เปิดก็ไว้ดูย้อนหลังก็ได้อ่ะใครรับสอบนี้ใครรับสอบนี้ จะให้แคปรูปนี้ <laughs> ใช่แคปรูปนี้ ใครรับสอบนี้นะ พิมพ์มาพิมพ์มา สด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  สวยมากเลยสวยมากเลย นะคะ โปรรีดฟรีจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะจนถึงวันที่ยี่สิบห้าวันสุดท้าย รีไรเดอร์ โปรรีดฟรีนะคะกระสอบที่เปิดโปรรีดฟรี รีวาย พิมพ์สองมาเลยจ้าใครรับสอบนี้นะคะโปรรีดฟรีกระสอบเบอร์หนึ่งค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ผิดหวังขายได้หมดทุกตัวพี่หม่องนั่งใส่กระสอบก็ได้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปูหยิบเอง อืม โปรรีดฟรีจ้ะ โปรรีดฟรีกระสอบที่เปิดโปรรีดฟรีพี่ดูแบรนด์สิ deadstock เพียบ งานใหม่ deadstock นะโอ้ เราไซส์สวยมากเลยอ่ะไซส์นี่คือแบบบ้านเราเลยนะคะ ไซส์บ้านเราเลยไซส์สวยๆผ้าสะอาด งานอย่างใหม่ แบรนด์อย่างเยอะ คุ้มเลยค่ะดูสิ คุ้มเลยนะคะ แบรนด์เยอะมาก อ่ะ deadstock มาอีกแล้วค่ะไซส์สวยมาก เอว สามสิบสองใครรับสอบนี้พิมพ์มาจ้ะ ใครรับสอบนี้พิมพ์มาจ้ะ มีแค่นี้นะคะมีแค่นี้มีแค่นี้ หมดแล้วนะคะขาสั้น ทรง carpenter ทรงช่างทรง cargo ก็มีค่ะ งานยีนที่เป็น cargo ล้วนเขาจะไม่มีทำกระสอบ cargo short นะไม่มีเพราะมันหายากมันจะไม่เหมือนผ้า cotton ที่แบบทำกระสอบ cargo short ล้วนอะไรเงี้ยงานยีนจะไม่มีนะคะงานยีนคือจะอยู่ในกระสอบที่เป็น Men Denim Short เลยแบบนี้เลยนะคะรีวาย คือมันเหมือนแบบมีน้อยอ่ะเขาก็เลยเหมือนไม่ไม่ค่อยทำแยกอ่ะ นะงานป้ายหนังงานอย่างสวย นี่ดูสิ แล้วคือผ้าสะอาดมากค่ะไม่แพ้กันเลยนะ อืมใครอยากได้รีบเลยนะ ป้ายหนังค่ะ เอ เอ็กซ์ ไซส์สวยมากเลยอ่ะสามสิบสามสองสามสี่อ่ะไซส์อ่ะจบแค่นี้อ่ะ สามหกมีบ้างสามแปดมีบ้างแต่ถือว่าน้อยนะ ไซส์คือจบแบบสวยอ่ะดูดิดู เอช แอนด์ เอ็ม สิ เอช แอนด์ เอ็ม เอล สามสิบหกค่ะกระบอกเล็กอย่างเงี้ยพี่ อือหือ เอช แอนด์ เอ็ม นะ ไซส์จบสวยมากเลย คือไม่ต้องคัดหัวค่ะเพราะว่าหัวทั้งนั้นเลยในกระสอบพี่ไม่ต้องคัดหัวพี่ไม่ต้องลุ้นหัวนะ หัวทั้งนั้น เนี่ยดูดิ กระสอบที่เปิดรีดฟรีนะ รอนิดนึงแล้วพี่จะได้ของสวยเลย พี่จะได้ของสวยเลย เนี่ย ได้งานแบบเห็นไหมคะงานฮิปฮอปอะไรเงี้ยนะคะ ป้ายดังงานฮิปฮอปนะ มีแบรนด์เยอะ เนี่ย deadstock มาอีกแล้วค่ะเห็นไหม deadstock มาอีกค่ะ ใครจัดสอบนี้พิมพ์มาเลยจ้ะ พิมพ์มาเลย ไม่มีแล้วนะ งานฮิปฮอปนะ งานฮิปฮอป อ่า deadstock มาอีกค่ะ deadstock ค่ะ เอลสามสองค่ะ ป้ายติดนะคะ นี่เลย ป้ายติดเลย คือไซส์สวยมากอ่ะพี่ไซส์สวยมาก เสียงฝนนะคะที่ดังอยู่นี่เสียงฝนนะ เสียงฝนนะคะ เน็ตเน็ตกระตุกเหรอ เน็ตกระตุกนะ อ่ะใครรับสอบนี้จ้ะ ใครรับสอบนี้จ้ะพี่ ไม่พลาดงานสวยๆจ้ะ Wrangler นะ Wrangler Wrangler สวยที่สุดค่ะ โอ้ยใบโอ้ย biker ของใหม่ด้วยเอวสามสิบหก เอ่อสามร้อยกว่าบาทอะลูกค้าขายอะ สามร้อยกว่าบาท นะ biker เนี่ยแนว biker แนวแบบ carpenter นะคะซิปด้านข้างโห แนวฮิปฮอปนะคะ คือได้แบบหมดทุกอย่างในกระสอบนะให้ลูกค้าเห็นกันไปเลย ทรงคาโก้ที่เป็นยีนนะคะ มีมาไม่บ่อยพี่ แล้วในกระสอบเปิดมาก็เจอน้อยมากเลยนะ นี่ถามว่า Red Head นี่เจอบ่อยไหมไม่เลยค่ะ Red Head ที่แบบยีนนี่หายากมาก อืมอ่ะใครรับแจ้งมานะใครรับแจ้งมานะ ไม่มีแล้วนะคะขาสั้นผู้ชายตอนนี้กระสอบสี่สิบห้ากิโลไม่มีแล้ว หมดแล้วมีแค่ลูกเดียวที่เปิดลูกนี้ นะคะ ของเบอร์หนึ่งของสวยๆและแถมกระสอบที่เปิดก็รีดให้ฟรีด้วยนะคะ พี่ก็ได้แบบ ขายเลย เนี่ยดูดิ แนวฮิปฮอปนะคะขายใหญ่ๆนะตอนนี้ฮิตกันมากเลยค่ะฮิตมาก Jack and Jones นะคะดูดิปลายขานี่คืองานเดิมนะพี่นะ นี่นะ สุดๆค่ะพี่ search ดูได้เลยตัวนี้ เนี่ยโกชี่เนี่ย เป็นแบรนด์ฮิปฮอปแบบเขาเรียกว่าอะไรแนว truck แนวพังแนว อะไรสักอย่างอะ งานป้ายสวยทุกตัว หมดแล้วไม่มีแล้วนะพี่นะ รีบจัดมาได้เลยนะคะ รีบจัดมาได้เลย ตัวนี้ Big E ไหมเนี่ยเอาป้าย R ป้าย R ห้าหนึ่งหนึ่งป้าย R ค่ะเดิมด้วยนะคะแล้วเป็น เป็นพรีเมียมค่ะ ตัวนี้เป็นพรีเมียมนะคะ พรีเมียมป้ายหนัง ป้าย R ห้าหนึ่งหนึ่ง ดูขนาดแบรนด์ดังๆยังมีมา ดี เค เอ็น วาย เห็นไหม โห งานฮิปฮอปขาใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวนี้ฮิตมากค่ะพี่ฮิตมาก โอ้โห งานกระดุมนะตัวนี้ตัวนี้งานกระดุม Forever ค่ะก็มีนะคะบ้านเรามีแล้วแบรนด์นี้ อืม Wrangler ค่ะพี่ สวยสุด Nautica โห Nautica ฮิปฮอป Nautica นี้นะ ราคานะคะแพงกว่ารีวายอีก งานมือหนึ่งอะแพงกว่ารีวายอีก เขาเหมือนเป็นแบรนด์ดังของทางแบบทางอเมริกา นี่แนวฮิปฮอปมาอีกแล้วค่ะขายใหญ่ๆนะคะขายใหญ่ๆใครชอบ Wrangler ค่ะ Wrangler ใครมาดูย้อนหลังถ้าสอบนี้ว่าง ทักแชทได้เลยนะคะ ถ้าหมดแล้วก็อีกประมาณเดือนหนึ่งที่ตัวอื่นไม่รู้ตัวนี้นี่รอมานานมากแล้ว <laughs> รอมานานมากแล้วค่ะรอตั้งแต่ตอนตัดกระสอบแล้วค่ะอยากเห็นนะคะอยากเห็นตัวนี้ค่ะ อืม อยากเห็นตัวนี้มากเลยนะ สกรีนเดิมค่ะ อืม รีวาย Silver Tab ค่ะ รีวาย Silver Tab ตัวนี้ก็รีวายนะคะตัวนี้เป็นรีวาย Signature อ่ะรีวายมาอีกแล้วนะเอ้ย อุ้ยห้าศูนย์หนึ่ง โหงานเดิมอ่ะ ห้าศูนย์หนึ่งงานเดิมอ่ะเอลสามสิบอ่ะ งานเดิมอ่ะ สองพันกว่าบาทอยู่นะ เนี่ย โหงานเดิมเลยอ่ะแล้วไซส์ก็สวยมากด้วย เอลสามสิบนะคะงานเดิมๆ รีวายอีกแล้วโอ้โหเอลสามสิบหกรีวาย งานเดิมนั้นเลย อืม ตัวนี้สวย Rocawear ตัวนี้ทำสวยจัง เห็นชัดไหม ปักด้วยนะปักตรงกระเป๋านะคะดูเผินๆคิดว่าตรูตอนแรก Rockaway นะคะงานฮิปฮอป นี่ก็ งานฮิปฮอปค่ะ โอเค ใครมาดูย้อนหลังนะคะถ้ากระสอบลูกนี้ว่างอยู่พี่แจ้งน้องแอดมินได้เลยนะแต่ถ้ามีลูกค้ารับไปแล้วก็คือหมดแล้วนะคะไม่มีแล้ว รอเดือนหน้าค่ะ รอเดือนหน้า นะมีแค่นี้ แคปมาเลยนะคะ โอเคว่างอยู่อ่ะพี่มองใจไว้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวขอให้น้องๆพักทานข้าวสักครู่เดียวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ